กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโพนทัน ตำบลโพนทัน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ 2 พฤษภาคม 2567 ฟรีทุกที่ยืนนะครับ บั้งที่ 1 เทพสิริ บั้งที่ 2 หนุ่มยโสบวกชัยชนะ บั้งที่ 3 เทพนพเก้า 4 สิงห์สองเมือง 1 5 น้องเฟื่องเจริญทรัพย์ 6 เทพนิมิต 7 กำนันสั่งลุย 8 นครดงบังยุคใหม่ 9 ทิวากรมาบักจอน 10 ส.อุตังทะลุฟ้า 11 ฟ้าสีทอง 12 วิศวการบิน 13 โกยคำสีไห 14 ทองภักดี 15 วุฒิชัยเบิกฟ้า 16 ส.พรพิมล 17 สิงห์สองเมืองบั้งที่ 2 นะครับผม ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้า บวกพายดำน้อยเสียงสวรรค์ บวกสีมงคลราศีชุดใหญ่มวกๆ นะครับผม คือบ่มีรายการไทยโล่เงินเนาะ บัดโล่เงินไปไสเนาะ คือไอทีก็ประกาศอยู่นะครับว่ามีโล่เงินนำนะครับ หรือขึ้นชื่อใดลุงหลอดก็บ่ฮู้นะครับ ให้พี่ให้น้องไปเอาเป็นของหวานจอดป๊อกนะครับผม โล่เงินนะครับผม มื้ออื่นนะครับผม <laughs> แต่ว่าอยู่ในนี้บ่เห็นมีชื่อนะครับ ขึ้นชื่อนามใดไปสืบเอาเองนะครับผม ส่วนติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเป็นมัดเดาทางสูงนะครับผม เป็นความชอบส่วนโตนะครับ มีฟ้าสีทองนะครับผม หรือว่าเขยสุวรรณเอง หรือคทาเทพนั่นนะครับผม แล้วก็วิศวการบินนะครับ ทองภักดี วุฒิชัยเบิกฟ้า ส.พรพิมลนะครับ มัดเดาลุงหลอดนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนโตนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวน ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ